มากินเมนูที่ทำกินเองทุกวันแต่ไม่ยอมบอกใครเพราะว่าหวงสูตรกันเถอะ <laughs> เอาจริงปะ นี่ไม่ค่อยอยากให้พวกแกรู้หรอกว่ามันอร่อยเพราะว่ากลัวเส้นมันขาดตลาด ถ้าเส้นมันขาดตลาดแล้วฉันจะอดกิน แต่ที่ยอมบอกก็คือมันหมดแล้วไง มุกที่จะลงช่องอ่ะมันหมดแล้ว เลยต้องเอาความลับตัวเองมาขายแล้วล่ะ <laughs> หมี่สั่งเป็นน้ำซุปกระดูกหมูของจินดามา แล้วก็น้ำจิ้มจินดา อยากใส่ผักอะไรใส่ และนี่ตัวที่ทำให้อิ่ม เส้นบะหมี่เต้าหู้ต้องของโมคินะ ของโมคิอร่อยทุกอย่างเกินไปมาก ต้มน้ำซุปให้เดือดเลย โอ้ยหอมๆ แล้วก็ใส่ผักลงไป ไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ กินแค่เนี้ยคือมันอร่อยไง มันไม่ต้องมีเนื้อสัตว์แล้ว เพราะว่าในเนี้ยมันมีโปรตีนให้นะทุกคน หมี่ก็เลยจะไม่ซื้อเนื้อสัตว์มาแอดเลย ฉีกแล้วกินได้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องทำอะไร น้องก็จะเป็นเส้นแบบนี้เลยแก อร่อยมาก ใส่ลงไป อู้ แล้วตัวเส้นน่ะเขาจะดูดน้ำเข้าไป พอดูดน้ำซุปเข้าไปอร่อยมาก ปิดฝารอเดือด เดือดแล้วจ้า นี่ เส้นจุ่มน้ำจิ้มลงไป เนี่ย สาดน้ำจิ้มลงไป จิ้มโซะๆ ว้า จริงๆ เส้นเขาอะเอาไปทำได้หลายเมนูเลยนะทุกคน ทำเป็นราเมงก็ได้ เอาไปผัดก็ได้ อร่อยจริง ใครอยากลองกินเส้นหมี่เอาพิกัดเส้นมาแปะไว้ให้แล้วนะ อยากให้ทุกคนได้ลอง แล้วจะลืมเส้นไปปกติไปเลย กดสั่งซื้อในตะกร้าค่ะ